ขอนแก่นหอมจริงสิงคโปร์สนใจลงทุน Smart City และ Medical Hub จังหวัดขอนแก่นหัวบันไดไม่แห้ง วันนี้นาย Kevin Cheok เอกอัครราชทูตสิงคโปร์ประจำประเทศไทย ได้เข้าพบดร.สมศักดิ์ จังตระกุลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เพื่อขอทราบทิศทางการพัฒนา ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นได้กล่าวว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ได้ให้ความสำคัญเลือกขอนแก่นเป็นเมือง Smart City และ ไมซ์ซิตี้ เนื่องจากเล็งเห็นศักยภาพของจังหวัดขอนแก่น สนับสนุนให้มีการก่อสร้างรถไฟทางคู่ และรถไฟความเร็วสูง เชื่อมโยงทั้งในภูมิภาคอีสานและประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียง ทั้งลาว เวียดนาม และเมียนมา โดยจังหวัดขอนแก่นได้มอบให้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน เป็นหน่วยพัฒนาวิจัย ทั้งพัฒนาระบบราง และทรัพยากรมนุษย์รองรับการลงทุนในอนาคตอีกด้วย อีก สี่ ปีข้างหน้าขอนแก่นจะมีท่าเรือบกในพื้นที่อำเภอน้ำพอง เพื่อสะดวกในการขนถ่ายสินค้าทางการเกษตรอีกด้วย นอกจากนี้รัฐบาลยังได้ลงทุนให้จังหวัดขอนแก่นกว่า สองพัน ล้านบาท สร้างอาคารผู้โดยสารแห่งใหม่รองรับนักท่องเที่ยว จากเดิมรองรับได้ หนึ่งล้านห้าแสน คนต่อปี เป็น ห้า ล้านคนต่อปี กำลังอยู่ในระหว่างการก่อสร้าง จะเสร็จประมาณเดือนเมษายนปีหน้า เอกอัครราชทูตสิงคโปร์ประจำประเทศไทยสนใจเรื่องผลกระทบจากโควิด ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นได้กล่าวว่า ด้วยความเข้มแข็งของระบบสาธารณสุขของไทย และจังหวัดขอนแก่น มีผู้ติดเชื้อเพียง หก คนจากจำนวนประชากร หนึ่งล้านแปดแสน คน ทางด้านนายเข็มชาติสมใจวงศ์ที่ปรึกษาหอการค้าจังหวัดขอนแก่นได้กล่าวว่า ขอนแก่นได้รับผลกระทบจากโควิดน้อยมาก หลังจากสถานการณ์เริ่มคลี่คลาย การค้าขายในจังหวัดขอนแก่นเริ่มกลับมาเป็นปกติ เนื่องจากมีแรงซื้อจากท้องถิ่นเป็นหลัก
ครับก็อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับเรามีการควบคุมการระบาดทั้งภาพรวมของประเทศไทยได้เป็นอย่างดีจังหวัดขอนแก่นเองในช่วงที่ สามเดือนที่ควบคุมเนี่ยมีผู้ป่วยหกรายแล้วทุกคนก็หายหมดไม่มีผู้เสียชีวิตใดๆทั้งสิ้นนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นความสำเร็จในด้านการแพทย์และความร่วมมือกันของทั้งภาคราชการภาคเอกชนแล้วก็ภาคประชาชนนะครับในส่วนของเศรษฐกิจผมก็ได้เรียนให้ทางท่านเอกอัครทูตได้รับทราบว่าเนื่องจากขอนแก่นเราเนี่ยเป็นแหล่งซื้อท้องถิ่นนะครับทั้งเกษตรกรทั้งข้าราชการทั้งชาวบ้านเพราะฉะนั้นเราจะได้รับผลกระทบค่อนข้างน้อยอย่างธุรกิจต่างๆที่ก็เปิดในเดือนแรกเนี่ยธุรกิจก็เริ่มกลับมาที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออย่างตอนนี้เปิดมาแล้วที่เดือนที่สี่เนี่ยธุรกิจก็คืนมาประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเรามีความเข้มแข็งเพราะเรามีแรงซื้อในท้องถิ่นแล้วเรายังมีการกระจายในเรื่องของการเป็นศูนย์กลางทั้งด้านการแพทย์การศึกษาการขนส่งการท่องเที่ยวการสัมมนาตรงนี้แหละครับคือความโดดเด่นที่ทำให้เรามีความเข้มแข็งในด้านเศรษฐกิจครับ
ทางด้านนายวุฒิไกรสุวรรณวานิชรองประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่นก็ได้กล่าวว่าต้องขอบคุณรัฐบาลที่ส่งข้าราชการที่ดีมาร่วมพัฒนาจังหวัดขอนแก่น
ต้องขอบคุณรัฐบาลนะครับ ที่ส่งผู้ว่าราชการจังหวัดที่มีความดีความสามารถมาพัฒนาเมืองขอนแก่น ให้เติบโตในทุกๆด้าน จนกระทั่งได้รับรางวัลเลิศรัฐนะครับแม้แต่เทศบาลนครขอนแก่นก็ได้รับรางวัลระดับประเทศหลายรางวัล ขณะเดียวกันเนี่ย เรามีมหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งเป็นมหามหาวิทยาลัยแห่งการวิจัยที่สร้างผลงานโดดเด่น จนติดอันดับหนึ่งในสี่ของประเทศ
กำหนดการเดินทางมาจังหวัดขอนแก่นครั้งนี้ของเอกอัครราชทูตสิงคโปร์ประจำประเทศไทย มีกำหนดการเดินทางไปพบกับผู้บริหาร มหาวิทยาลัยขอนแก่น เนื่องจากสนใจการเป็นศูนย์กลางการรักษาพยาบาลในภูมิภาคอีสาน หรือ Medical Hub โดยเฉพาะโรงพยาบาลศรีนครินทร์ที่ในอนาคตอีก ห้า ปีข้างหน้า จะเพิ่มจำนวนเตียงจาก หนึ่งพันห้าร้อย เตียง เป็น ห้าพัน เตียงปัจจุบันจังหวัดขอนแก่นมีจำนวนบุคลากรทางการแพทย์มากเป็นอันดับสองรองจากกรุงเทพมหานคร เนื่องจากมีคณะแพทยศาสตร์ ผลิตบุคลากรทางการแพทย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง
Okay, okay, okay.